ปีเตอร์กับเจนจะสร้างกองทรายทรงกรวยคนละ1กอง โดยให้ความสูงเป็น2เท่าของรัศมี และความยาวของรัศมีเป็นจำนวนเต็ม แต่ละคนสร้าง1กองแต่รัศมีไม่เท่ากันนะ เดี๋ยววาดของปีเตอร์ก่อน นู้นปีเตอร์ก็สร้างกองทรายกองหนึ่ง โดยที่เขาบอกว่าความสูงเป็น2เท่าของรัศมีสมมติว่ารัศมี x อันนี้เขาก็สูง 2x แล้วก็ต่อไปของเจน เราไม่ทราบว่าของใครใหญ่กว่านะ นั้นก็ต้องมีใหญ่อันเล็กอันอะ อันนี้ของเจนก็มีลักษณะแบบเดียวกันคือความสูงเป็น2เท่าของรัศมี ให้รัศมีเป็น y แล้วก็สูง 2y แล้วเขาบอกว่าปริมาตรของกรวย2อันเนี้ยจะไปรวมกันเท่ากับเท่านี้ลูกบาศก์หน่วย แล้วก็ถามว่า x กับ y มันต่างกันเท่าไหร่ อะไรมากกว่าก็เป็นตัวตั้งแบบนั้น ทบทวนปริมาตรของกรวย มันจะเป็น1ใน3ของปริมาตรทรงกระบอกที่มี รัศมีกับสูงเท่ากัน นั้นสูตรมันจะเป็นเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง 2s คือเฉพาะอันนี้มันเป็นปริมาตรของ ทรงกระบอกนะ เราแค่หาร3เข้าไป ดังนั้นสมการก็คือ ปริมาตรกรวย2คนบวกกันเท่ากับเท่านี้ก็ใส่เศษ1ส่วน3คูณด้วยพาย x กำลัง2แล้วก็ 2x บวกกับ1ส่วน3พาย y กำลัง2แล้วก็ 2y เท่ากับ 17908ส่วน21 ก็สังเกตว่า 21 มันมี3กับ7ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเห็นควรเปลี่ยนพายเป็น 22ส่วน7ค่ะ โทษ เอาเฉพาะพาย เปลี่ยนพายเป็น 22ส่วน7 22ส่วน7ดังนั้นทั้งสมการมันก็จะหารตัวล่างทิ้งไปหมดเลย 22 กับ2เนี่ยมี 44 เป็นตัวประกอบ แล้วก็หารด้วย 44 เลย มันก็เหลือแค่ x กำลัง3บวก y กำลัง3เท่ากับ 17908 ที่หารด้วย 44 ได้ 407 ทีนี้เราก็ต้องไปนั่งนึกว่าเลขอะไรมันยกกำลัง3บวกกันเป็น 407 7กำลัง3อีกอันนึงเป็น 64 บวกกันได้ 407 เป๊ะ แสดงว่า x ลบ y คือ7ลบ4คำตอบได้ต่างกัน3หน่วย ข้อ 17 จากรูปด้านล่าง ความยาวด้านของสามเหลี่ยมเนี้ยแต่ละด้านเป็นจำนวนเต็ม ให้มีเส้นรอบรูปยาว 26 หน่วย ให้ความยาวอะไรมาบ้าง BE กับ DC ยาวเท่ากันเท่ากับ 4 BE ยาว 4 แล้วก็ DC ยาว 4 เท่ากันเนาะ อะไรอีก มี 2 เท่าของ CF เท่ากับ 6 แปลว่า CF เท่ากับ 3 และ BF เท่ากับ 6 ให้ K เป็นอัตราส่วนของพื้นที่สามเหลี่ยม ACE ACE ต่อ ABD ABD ตรงนี้ไขว้กันอยู่ ให้หาว่า 84K เป็นเท่าไหร่ โอเค มันเหลืออยู่ 2 อันน่ะที่ยังไม่ได้ระบุมา นั้นครูก็จะให้อันนี้เป็น x อันนี้เป็น y ไว้ เดี๋ยวเราไปไล่เส้นรอบรูปก่อนนะ ตอนนี้เนี่ย10 17 17 บวก x บวก y ต้องเป็น 26 แสดงว่า x บวก y เท่ากับ 9 เก็บไว้ก่อน อ่ะทีนี้เรามาไล่จุดนี้เป็นจุดยอด สามเหลี่ยมสองรูปนี้ใช้อัตราส่วนฐานเป็น1ต่อ2แปลว่าถ้าพื้นที่ตรงนี้ n ตรงนี้จะเป็น 2n นะคะ จุดนี้เป็นจุดยอด อัตราส่วนที่ฐานเป็น x ต่อ 4 นั้นถ้าครูให้อันนี้พื้นที่เป็น 4a อันนี้ก็จะพื้นที่เท่ากับ xa แล้วก็ฝั่งนี้บ้าง อัตราส่วน y ต่อ 4 นั้นครูจะให้อันนี้เป็น 4b อันนี้ก็จะเป็น yb นะ ทีนี้เราก็จะไป หาอัตราเมื่อเทียบการใช้ฐานเดียวกัน เช่น สามเหลี่ยมยังไม่ได้ แบบหนึ่ง ยังไม่ได้ตั้งชื่อจุดกึ่งกลาง ตั้งเป็นจุด O ตามมารยาทสากลนะคะ อัตราส่วนสามเหลี่ยม ACO ต่อสามเหลี่ยม ABO เช็คก่อน ACO คือตรงนี้ ABO คือตรงนี้ ใช้ฐานเดียวกันคือ AO แต่ ความสูงมันจะเป็นอัตรา1ต่อ2ใช่ไหม แสดงว่าจะได้1ต่อ2นะ ACO ประกอบด้วยอะไร เนี่ย YB บวก 4B ก็เป็น Y บวก4คูณ B ABO ก็จะเป็น2อันนี้ดึง A ออก เป็น x บวก A เอ้ย x บวก4นะคะ เราก็จะได้อัตราหน้าตาแบบนี้ออกมา อ่ะ ไปต่อสามเหลี่ยม ACO ไปเทียบกับสามเหลี่ยม BCO บ้าง ACO อันเดิมไปเทียบกับ BCO คืออันนี้ ใช้ฐานร่วมกันคือ CO แสดงว่าถ้าดูจากอัตราความสูงมันก็จะเป็น x ต่อ 4 ใช่ไหม ACO ก็เหมือนเดิมประกอบด้วย y บวก 4 คูณ b BCO ประกอบด้วย 3n นะ ต่อไปอีกชุดหนึ่งคือสามเหลี่ยม BCO ไปเทียบกับสามเหลี่ยม ABO BCO กับ ABO คือใช้ฐาน BO ร่วมกัน อัตราส่วนก็จะเป็น 4 ต่อ y โดยที่ BCO คือ 3n หารด้วยไอ้ส่วนนี้คือ x บวก 4 คูณ a แล้วก็บอกตัวแปรเต็มไปหมดเลย จัดรูปแล้วกันเนาะ โอเค ครูจัดรูปอันนี้ก่อนมันมี 3n เหมือนกัน นั้น 3n จะเท่ากับ 4b ส่วน x คูณกับ y บวก 4 อันนี้ 3n จะเท่ากับ 4a ส่วน y 4a ส่วน y คูณกับ x บวก 4 3n เท่ากับ 3n ก็คือเป็นวิธีกำจัด 3n ทิ้งไปนะ เราก็จะได้ 4b ส่วน x คูณ y บวก 4 เท่ากับ 4a ส่วน y คูณ x บวก 4 อันนี้ตัด 4 ทิ้ง แล้วจัดการกลับรูปนะ คือเรามีอันเนี้ยรออยู่เป็น a ส่วน b คือเราอยากจะได้ x กับ y เนาะ เอาไปแก้สมการ แต่ว่ามันติดa กับ b อยู่ อันนี้ก็ครูจะย้าย a ไปทางนี้ให้เกิด b ส่วน a มันก็จะเท่ากับ a ย้ายไปแล้วนะ ข้างขวาจะเป็น x ส่วน y คูณกับ x บวก 4 ส่วนด้วย y บวก 4 เอาอันนี้ไปจัดรูป อยากได้ b ส่วน a อยากได้ b ส่วน a เนาะ ก็แปลว่ารักษาสภาพอันนี้ไว้ ที่เหลือก็คูณไขว้ไป เราจะได้ b ส่วน a เท่ากับ x บวก 4 หารด้วย 2 เท่าของ y บวก 4 ขอเอาลงมาข้างล่าง มาเทียบกัน B ส่วน A เจอกันแล้ว สองข้างเท่ากัน ดังนั้น x ส่วน y คูณ x บวก 4 ส่วน y บวก 4 จะเท่ากับ x บวก 4 ส่วน 2 เท่าของ y บวก 4 แล้วตัดโป๊ะ x ต่อ y เท่าไหร่ 1 ต่อ 2 โอเค หาไปตั้งนานเพื่อที่จะไปแกะ x กับ y นี่ x กับ y มันเป็น 1 ต่อ 2 บวกกันได้ 9 เนี่ย แปลว่า x จะต้องเท่ากับ 3 และ y จะต้องเท่ากับ 6 เขาหา 84K โดยที่ k คือพื้นที่สามเหลี่ยม ACE หารด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม ABD คือมันไม่มีตัวเลขจริงๆว่าพื้นที่เท่าไหร่ ดังนั้นเราไปเทียบกับรูปใหญ่เลยไหมนะ ถ้าเราดู ACE กับรูปใหญ่เนี่ยสามารถมองว่าใช้ C เป็นจุดยอด อัตราส่วนที่ฐานมันจะเป็น 3 ต่อทั้งหมด 7 งั้น ACE จะเป็น 3 ส่วน 7 เท่าของสามเหลี่ยม ABC ต่อไปสามเหลี่ยม ABD อันนี้ใช้ B เป็นจุดยอด ซึ่งจะเห็นว่าฐานมันจะเป็น 6 จากทั้งหมด 10 แสดงว่ามันเป็น 3 ใน 5 เท่าของสามเหลี่ยม ABC นะ อ่ะ ก็ถึงเวลาตัดสามเหลี่ยม ABC ทิ้ง ตัด 3 ทิ้ง คูณด้วย 84 นะ อันที่เขียนตรงนี้มันคือแค่ค่า k มันก็จะกลายเป็น 5 ส่วน 7 คูณ 84 12 5 คำตอบได้ 60 ค่ะ มาเป็นโรบินฮูดกัน โรบินฮูดเข้าร่วมการแข่งขันยิงแอปเปิลโดยผู้เข้าแข่งขันยืนห่างจากจุดโยน สมมติจุดโยนคือจุด A เนาะ คนเข้าแข่งขันยืนที่จุด P ซึ่งห่างอยู่ 480 เมตร แอปเปิลจะถูกโยนขึ้นข้างบนแบบโยนขึ้นตรงๆอ่ะ ด้วยความเร็วคงที่ โรบินฮูดเนี่ย คือหลังจากโยนปุ๊บเขาต้องใช้เวลา 3 วินาทีในการเล็ง แล้วค่อยยิงธนู ซึ่งธนูมันก็จะต้องไปปักชึ้งตรงลูกแอปเปิลพอดี ความเร็วอันเนี้ยเท่ากับ 120 เมตรต่อวิ แล้วใช้เวลา 5 วิไปถึงพอดี แปลว่าเราจะหาระยะทางอันนี้ได้ มันโดนลูกแอปเปิลใน 5 วินาทีอะแต่ว่าลูกแอปเปิลมันเดินทางไปแล้วกี่วินาที 8 ปะใช่ไหม เพราะว่าต้องบวกเวลาที่เขาเล็งอีก แอปเปิลใช้เวลาไป 8 วิ ได้ระยะความสูงจากการพิทาโกรัสเนี่ย อ่ะก็ถามว่างั้น v เท่ากับเท่าไหร่ อัตราเร็วของลูกแอปเปิลนะ เราจะหาระยะทางเนื่องจาก s เท่ากับ v คูณ t นั้น s ก็จะเท่ากับ 600 หน่วยเป็นเมตร พิทาโกรัสนี่มันเป็นอัตราเลย12 4 12 5 12 3 แสดงว่าอันนี้ 360 เมตร ใช้เวลา 8 วิ ดังนั้น v ก็เกิดจาก s หาร t เนาะ เอา 360 หาร 8 จะได้คำตอบคือ 45 หน่วยเป็นเมตรต่อวิ ข้อ 19 เป็นกรณีคิดค่าเฉลี่ยผิด ก็นิยมออกข้อสอบอยู่ นักเรียนมีทั้งหมด 40 คน ครั้งแรกคำนวณค่าเฉลี่ยได้ 53.25 แต่เขาบอกว่าเขากรอกผิดอะ เอางี้ อันที่ถูกอะมันเป็น 70 แต่เขากรอกอะไร กรอก 7 โห คนนี้น่าสงสารมาก และอีกคนนึงเขาได้ 36 คนที่โชคดีกรอกไป 89 เนี่ยไม่เราต้องไปปรับให้ถูกก่อนนะ อันนี้ฝั่งนี้คือผิดนะ เขาถามค่าเฉลี่ยที่แท้จริงมีค่าเท่าไหร่ ทีนี้ครูจะคิดผลรวมคะแนน ที่เขาคิดผิดก่อนเนาะ ก่อนเฉลี่ย ทำไมเขาถึงคิดผิด เพราะเขาบวกคะแนนผิด เขาเฉลี่ยได้ 53.25 แปลว่าผลรวมคะแนน เขาคิดได้ 53.25 คูณ 40 อันนี้มันเป็น 2130 แต่เราไปปรับก่อนเนาะ อันนี้แปลว่าอะไร ใส่ขาดไป 63 อันนี้ใส่เกินไป 53 หักล้างแล้วสรุปว่าเขาใส่ขาดไป 10 แล้วเราปรับผลรวมคะแนนให้ถูกก่อน ผลรวมคะแนนที่ถูกมันคือ 2140 คือบวก 10 จากไอเนี้ยเข้าไป บวก 10 เข้าไป ดังนั้น x bar เฉลี่ยใหม่ก็คือ 2140 หาร 40 ตัด 0 ทิ้งไป ตอบเป็น เขาไม่ได้วงเล็บไว้เนาะ ตอบเป็นเศษส่วนได้นะ หรือถ้าจะหาออกมาเป็นจุดก็จะได้ 53.5 ครูเขามีเค้กเหมือนกัน 14 ชิ้น ต้องการแจกเค้กให้นักเรียน 3 คน และไม่มีใครที่ไม่ได้เค้กเลย แปลว่าอยากต้องได้อย่างต่ำ1ชิ้นนะ และจะต้องให้เป็นจำนวนคู่ด้วย <laughs> ไม่ใช่1ชิ้นให้ไม่ได้ อย่างต่ำต้อง2ชิ้น เขาจะแจกเค้กให้นักเรียนได้กี่วิธี เค้กมันเหมือนกัน ทีนี้เด็กต้องได้รับเป็นจำนวนคู่อ่ะ ครูก็เอาเค้กมาจับคู่ จับคู่เค้กก็จะเหลือ 7 ชุด เวลาแจกเราก็แจกทีละชุดใช่ไหม นี่นักเรียน 3 คน เราก็ เอาตัวเลข 3 ตัวบวกกันได้ 7 เนี่ย ได้กี่แบบ เช่น 1 1 5 1 2 4 1 3 3ใกล้แล้วก็ไป 2 2 3 หมดแล้ว แต่มันก็ต้องมีการเรียงสับเปลี่ยนใช่ไหม สมมุติว่าเด็กมันชื่อ A B C อย่างเงี้ย เวลาเราแจก 1 1 5 แปลว่าจะมีคนหนึ่งที่ได้ 5 คนที่ได้ 5 นั้นเป็นใคร เป็น C เป็น B หรือเป็น A ก็ต้องไปเรียงสับเปลี่ยนแต่ละกรณีแล้วบวกกันมา มันถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ ปกติถ้าเป็นตัวเลขที่มีการซ้ำ เราก็จะหารด้วยตัวซ้ำใช่ไหม เช่นอันเนี้ยทั้งหมดตัวเลขมี 3 ตัว เราก็จะเป็น 3 แฟก แต่ว่ามันมีอันเนี้ยซ้ำ2ตัว ก็จะเรียงสับเปลี่ยนได้ 3 แบบ 1 2 4 ไม่มีตัวเลขซ้ำกันเลย ก็จะเรียงสับเปลี่ยนได้เท่ากับ 3 แฟกคือ 6 แบบ อันนี้ซ้ำ2ตัว 3 แฟกหาร 2 แฟกได้ 3 แบบ อันนี้ก็ซ้ำเหมือนกัน ก็จะได้ 3 ทั้งหมดเนี่ยบวกกันนะ 6 บวก 9 คำตอบคือ 15 แบบนะคะ